Check-in ถิ่นสยาม ย่านสยามสแควร์ใจกลางเมืองแบบนี้ ถ้าต้องการหาซื้อยา หลายคนคงคิดว่าคงมีแต่ร้านยาราคาแพง แต่ที่โอสถศาลาแห่งนี้ไม่เป็นเช่นนั้นครับ สถานปฏิบัติการเภสัชกรรมชุมชนหรือโอสถศาลา เป็นส่วนหนึ่งของคณะเภสัชศาสตร์ Chulalongkorn University เพื่อให้นิสิตคณะเภสัชศาสตร์ได้ฝึกปฏิบัติวิชาชีพด้านเภสัชกรรม และเป็นศูนย์กลางการให้บริการด้านยาและสุขภาพอย่างครบวงจร ชั้นล่างเป็นสถานที่จำหน่ายยาราคาประหยัด และให้คำปรึกษาในเรื่องยาสมุนไพร เครื่องสำอาง ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพโดยไม่เสียค่าบริการ ส่วนชั้นบนยังเป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์สมุนไพรไทยอีกด้วย เรียกได้ว่าโอสถศาลา ถือเป็นเรือธงแห่งวิชาชีพเภสัชกรรมเลยทีเดียวครับ ร่วม Check-in โดยมติชน